ก็สวัสดีนะนะครับผม วันนี้จะมารีวิวเหยื่อจากค่าย RIPROY นะ เป็น RIPROY BOOM ครับ ผมได้มาตั้งแต่งานแข่ง Texas Rig ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะ นานมาแล้วแหละ เพิ่งมีโอกาสได้ใช้ครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกัน กับเหยื่อค่าย RIPROY BOOM ทรงพิมพ์นิยม ของปลายางเรา ที่เราใช้กันมาอย่างช้านานนะครับ กับ หัว jig เป็นเบ็ด worm hook ตะกั่วใต้ท้องครับ 2 กรัมเบ็ด 2O นะของมัสตาร์ดเป็นหัว jig วิกเจ็ตครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับนะสังเกตภาพดูนะ ภาพมันเป็นภาพ slow นะครับ สืบเนื่องมาจากความ โง่ของผมนะ โง่เขลาบอปัญญาของผมครับ <laughs> คือตอนกลางคืนผมอัปเดตกล้องเว้ย กล้องผมมันเป็นกล้อง DJI Action นะ ผมอัปเดตกล้องตอนกลางคืน แล้วตอนเช้าผมก็ออกไปถ่ายคลิปครับ เป็นคลิปนี้ก่อนไปทำงานผมถ่ายก่อนทำงาน ผมก็ได้เปิดกล้องดูแล้ว มันขึ้นในนี้เว้ย 4 4 เอ้ย 4K 4X นี่ 4K 4X ผมก็เฮ้ย อะไรวะ 4K 4X ใส่ภาพคงจะสวยแน่ กล้องแม่งอัปเดตใหม่ว่ะคิดในใจนะก็ถ่ายนะครับ กดถ่ายแล้วก็พูดพรรณนาไปเรื่อยเลยนะ ตอนแรกตีกบยางก่อนครับ แล้วกบยางไม่กินก็เลยเปลี่ยนมาเป็นงานใต้น้ำเป็นงานตัวนี้นะ เป็นตะกั่วใต้ท้องตัวนี้ครับ ก็พูดไปเรื่อยเลย จนมารู้ตัวอีกทีได้ปลาตัวที่2แล้วนะ ถึงรู้ว่า ผมถ่าย slow 4x ไม่คือ4 slow นะ <laughs> 4x คือ slow ครับ ผมก็เลยตายห่าเลยก็เลยเอามาเข้าแอปแล้วลองทำดูนะ มันกอเร็วได้แค่ 2x ครับ มันก็เร็วสุดก็ได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวมาลองติดตามชมดูกันนะว่า กับภาพ slow นะ กับการพากย์เสียงของผมนะครับ ครั้งแรกในการลงช่องนะ พากย์เสียงการตกปลานะ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ผลงานการพากย์เสียงด้วย แล้วก็ผลงานการตกปลาด้วยนะ เดี๋ยวมาลองติดตามชมดูนะ โอ้โห สุดยอดกล้วยทอด2ถุงนะครับ ความโง่ของผมเนี่ย เย็ดเข้เลยนะ จริงๆเชียว เดี๋ยวมาดูช็อตต่อไปนี้ ตัวนี้จะได้ตัวนะครับ เดี๋ยวไม้นี้แหละจะได้ตัวข้างหน้านะ ปลามันจะกัดข้างหน้าครับ เดี๋ยวลองดูปลายคันดีๆนะครับ ตัวนี้กินง่ายๆนะครับ กอกับพื้นกินง่ายๆเลยตะกั่ว2กรัมนะ เดี๋ยวลองดูครับ กอมาเฉยๆหน้ากัดแล้วครับ มับเขาให้นะเรียบร้อยครับ โดดโหยงโดดโหยงแหม จะไม่ติดได้ไงล่ะครับปลายาง RIPROY นะกับตัวเบ็ด 2O ไม่ต้องส่งเลยครับลดคันได้ก็สับสวนได้เลยนะ จึกๆเลยนี่ไซส์สวยครับตัวนี้ประมาณสัก 2-3 ขีดนะ วัดเข้าเบ้าเลยตัวนี้ต้องเอากลับครับ ปล่อยน้องไว้ไม่ได้นะวัดเข้าเบ้าอย่างนี้ก็ต้อง เอากลับมาทำปลาเค็มได้นะ 2-3 ขีดก็ถือว่าเอามาประกอบอาหารได้ครับ วัดง่ายครับตัวนี้ตัวเบ็ดมันจะค่อนข้างใหญ่ไปหน่อยนะถ้า 2O นะปกติกับปลายางค่ายRIPROYอย่างเงี้ยกับขนาดเนี่ยประมาณ 1O จะพอดีครับนะลองไปหามาติดกระเป๋าเอาไว้ได้นะมีประโยชน์ครับ กบยาง ผิวน้ำไม่กัดลงใต้น้ำ2ไม้รู้เรื่อง โอเคเดี๋ยวมาดูช็อตต่อไปจริงๆช็อตจากเมื่อกี้เนี่ยนะต่อจากเมื่อกี้นะครับ มันก็มีกัดนะกัดผมอีก3ทีนะกัดดีมากพอลงใต้น้ำก็กัดโคตรดีผิวน้ำไม่เอานะ แต่กัดแล้วมันไม่ได้ตัวครับแล้วคลิปมัน slow ไงผมก็เลยไม่อยากเอามา ประกอบคลิปให้นานาดูนะมันจะน่าเบื่อนะครับเดี๋ยวนานาก็จะ เบื่อเสียงผมด้วยนะเบื่อภาพ slow แบบนี้ด้วย <laughs> ผมก็เลยเอาประกอบเอาเฉพาะช็อตที่ได้ตัวมานะ แล้วก็หลังจากตัวเนี้ยที่ได้เนี่ยผมจะรู้ตัวแล้วว่า ผมถ่าย slow ก็ เดี๋ยวก็ชมคลิปเสียงจากหน้ากล้องปกติภาพปกติหลังจากที่ได้ตัวนี้นะครับ ก็วิธีการตกก็ง่ายๆเลย ตี ปล่อยตกนะครับดินน้ำที่เนี่ยมันพื้นฐานมันเป็นนาเก่าครับน้ำมันจะประมาณสัก30 เซน40 เซนแค่นั้น ตะกั่ว2 กรัมเนี่ยสบายครับตีแป๊บเดียวก็ถึงพื้นนะแล้วก็ค่อยๆลากกอช้าๆมาครับเดี๋ยวตึงเองนะ ปลากอรอไม่นานนะเดี๋ยวเขาดูปลายกันนะครับเขาดูปลายคันหน้าสนั่นครับชัดเจนนะนี่ผมก็หยุดพอรู้ว่าปลากัดเนี่ยหยุดรอดูอาการปลานะครับว่าปลาวิ่งออกซ้ายหรือออกขวานะ แล้วก็จะเซตฮุก แต่ลังเลครับปลามันหยุดนะลังเลงึกงักงึกงักนะ ปลากดปลายคันเลยตัวนี้ผมจำได้ ความลีลาของผมครับปลามันหยุดไงผมลังเล <laughs> กดปลายคันเต็มๆแล้วนะ เกือบไม่ได้ตัวนะดีนะปลามันอมเยอะครับตัวเนี้ย แล้วก็ปลามันน่าจะยังไม่ระแวงนะกับไอ เหยื่อใต้น้ำมันคงยังไม่โดนครับแต่ว่ากบยางไม่เอาเลยไม่แลเลยขึ้นจิบแม่งข้างกบยางยังไม่กัดเลยนะ พอลงใต้น้ำก็รู้เรื่องเลยตัวที่2ไม่กี่ไม้ครับนี่ผมตีไม่เท่าไหร่แต่ว่ากัดเยอะมากแต่มันมากัดแล้วปล่อยมันมีตัวที่แบบเจ็บเยอะๆมันก็แบบกัดแบบ สงสัยกัดแล้วก็ปล่อยกัดแล้วปล่อยมีแต่ตัวนี้กัดเต็มๆ ก็เรียบร้อยถึงคราวตายครับ ไซส์ประมาณครึ่งโลนะตัวนี้ไซส์สวยเลยโอ้โหกัดอย่างนี้ไซส์แบบนี้ก็ตึงๆมาเลยครับ กระชากไปก็งัดกลับมาเต็มๆเลยนะแก้มแตกครับตัวนี้ ก็สวยๆเลยดู ง่ายๆนะครับ วิธีแบบนี้เราแค่ ปลดกบยางออกนะปลดกบยางออกจากกิฟครับ แล้วก็เกี่ยวปลายยาง กับเบ็ดตะกั่วใต้ท้องแบบนี้ แล้วก็ เข้ากิฟไป ไม่ต้องเปลี่ยนสาย ไม่ต้องเป็นชุดสายหน้าที่ง่ายมากครับ และเป็นวิธีที่ดีมากผมแนะนำเลยนะลองซื้อมาลองติดกระเป๋าเอาไว้นะครับ ก็เกี่ยวปลายยางง่ายๆ แล้วก็ หิวน้ำไม่กินก็ลงใต้น้ำรู้เรื่องครับ เป็นวิธีที่น่าสนใจมากนะนะลองติดกระเป๋าไว้ไม่เสียหายครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากช็อตนี้นะ ก็จะกลายเป็นเสียงจากหน้ากล้องปกติ แล้วก็เป็น ภาพปกตินะ <laughs> ผมแม่งโคตรเลย แหมพูดนี่กำลังพูดนะ พูดยาวๆเลยเนี่ยกำลังโม้เลยครับ โอ้โห ไม่รู้อะไรเลย เอากล้องมาถ่ายหน้าตัวเองถึงรู้นะ ว่าภาพเป็น slow โอเค เดี๋ยวต่อจากนี้ไปชมคลิปปกติกับเสียงปกติกันได้เลยครับผม โอเคนะผมตัวนี้นะ ได้จาก RIPROY BOOM นะครับ แหมสุดยอดเลยนะ กัดกระชากมือเลยนะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่าครับ เมื่อกี้ผมกดตั้งค่าผิดนะ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะเห็นแบบตอนช่วงถ่ายหรือเปล่า กัดไปหลายตัวเลย โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันต่อนะ RIPROY BOOM เด็ดเลย มา เมื่อกี้ตั้งค่ากล้องผิดนะครับ ไปตั้งแบบ สโลนะ แล้วมันจะออกมาไงก็ไม่รู้ กัดไป2ตัวแล้ว ได้ไป2ตัวแล้วครับจาก RIPROY BOOM นะ เดี๋ยวลองดู งั้นไม่เป็นไรครับ ถ้า2ตัวแรกใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เราใช้ตัวต่อไปก็ได้ครับ เพราะว่า RIPROY BOOM มัน ปลากินง่ายอยู่นะ ปลากินง่ายอยู่แล้วนะครับ RIPROY BOOM นะ ก็เป็นกินเนี่ย โอเค อ่ะมาดูกัน ผมเห็นมันขึ้นอยู่อ่ะ มันขึ้นจิบอยู่พอกอมันเอาเลยนะครับ มันซัดเลยนะ ของฟอดนะครับเห็นไหม นี่ครับนี่ครับจิบปลาช่อนนะ โอ้ยเม็ดพัน กัดผิดครับกัดผิดนะ เดี๋ยวต้องย้ำใหม่ครับกัดผิดกัดผิด โหแต่เม็ดพุ่งขนาดนี้นี่แสดงว่ากัดแล้วแบบ กัดแล้วหนีเลยนะ โอ้โห ถุย กัดพร้อมถุยครับ นะไม่ธรรมดานะ กัดปุ๊บถุยเลยไม่ทันได้สับเลยครับ โอ้โหยังโหดนะครับ ต้องเจอ Texas rig แบบนี้ อาจจะต้องเจอ Texas rig นะครับ ผมกัดมันโดนตะกั่วมันโดดเลยนะ Texas rig ก็ไม่รู้ว่าจะล็อกตะกั่วได้หรือเปล่านะครับถ้าเคี่ยวแบบนี้นะ แหมกัดแล้วโดดเลย ไม่ธรรมดาจริงๆ ยอดนะครับ กอตื้อจนเอานะ กอตื้อจนเอาครับแต่เอาแล้วก็แบบโดดเลย โดดถุยเลยนะ แม่งโคตรแสบเลย โอ้โหดูดินะ แม่งโดดหนีเลยนะสองตัวติดเลยนะ <laughs> ปลาแม่งโคตรเยอะครับ แม่งโดดหนีสองตัวติดเลยอ่ะ โหระแวงจัดเลยครับ ระแวงจัดเลยนะ <laughs> โดดหนีสองตัวติดเลย อย่างนี้เจอ Texas rig จะเก็บไปเกลี้ยงเลยนะ อย่างนี้กัดครับ ปล่อยหรือเปล่า โหปล่อยครับ กัดตึ้งปล่อยเลยนะ โหกัดโคตรดีอ่ะแต่ปล่อย เบ็ดก็ไม่ได้เปิดนะครับเนี่ยมันโดนตะกั่วแล้วมันก็แบบคายเลยนะ ชุด Texas rig ไม่ได้เอามาด้วย ถ้าชุด Texas rig เอามาก็จะเปลี่ยนเป็น Texas rig ได้นะ เจอของเขี้ยวเขาละ หมดเวลานะครับนะถึงเวลาทำงานแล้วนะเดี๋ยวยังไงถ้าคลิปนี้ผมได้มาตกต่อเดี๋ยวก็จะเอาคลิปมารวมกันนะครับแต่ถ้าไม่ได้ตกต่อก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้นะครับนะและไม่รู้ว่าถ่ายติดหรือเปล่าด้วยผมไปกดผิดนะผมไปกดการถ่ายแบบสโลว์นะไม่รู้ว่ามันจะออกมาไงนะคลิป ถ้ามันได้คลิปก็ถือว่าโอเคถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเอาไปรวมคลิปอื่นครับไม่เป็นไรนะ โอเคสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณนะครับนะขอบคุณที่รับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับ สวัสดีนะครับผม